อันนี้จะเป็นวงจรผสม นะวงจรผสมที่ เราต้องรู้จักอนุกรมขนานมาก่อน เรามาดู R ผสมก่อน วงจรผสมความต้านทาน ทีนี้เราต้องดูให้เป็นว่า R ไหน R ไหนนี่มัน ขนานหรือผสม กันยังไง วงจรนี้มี 6 ตัว เราต้องดูก่อนว่าถ้า อนุกรมคือการต่อกัน ระหว่างความต้านทาน แต่ถ้าขนานแหล่งจ่ายตัวเดียวกัน หัวก็จะต่อหัวท้ายก็ต่อท้ายด้วยกัน ถ้าอย่างนี้ หัวต่อหัวอย่างนี้นะครับนี่เราต้องทำตรงนี้ก่อน อันนี้คือขนาน นะครับ R4 R5 ขนานกัน พอได้คำตอบปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นอนุกรมกันตัวนี้อนุกรมกัน แล้วก็สองตัวนี้ขนานกันแล้วก็บวกตัวนี้ก็จะเป็นวงจรตัวนี้เรามาดูนี้ RT 1เท่ากับ R4 ขนาน R5 ก็จะกลายเป็น 10 10คูณ10หารด้วย10บวก10เท่ากับ20 100หาร20เท่ากับ5โอห์ม นะครับสูตรลัดก็มีถ้าตัวเหมือนกันเอาตัวข้างมันเองหารด้วยจำนวนก็คือ10หาร2ได้5นะก็จะได้รูปใหม่แล้ว ได้รูปนี้ ก็จะได้รูปนี้ทันที เพราะตอนนี้ยุบแล้วก็เหลือรูปนี้ เป็น RT 1เท่ากับ5โอห์ม ตัวนี้เท่ากับ5โอห์มแล้วก็มาบวกกัน นะครับเอา RT 1กับเอา R6 บวกกันเพราะมันเป็นอนุกรมกันแล้วมาบวก R2 R3 บวกกันเพราะมันอนุกรมกัน ก็จะเป็น RT 2เท่ากับ R2 บวก R3 เท่ากับ5บวก5 RT 2เท่ากับ10โอห์ม เท่ากับ10โอห์มทีนี้ต่อไปเราก็เอาตัวนี้ก็เป็น RT 3 RT 3เท่ากับ RT 1อนุกรมนะอนุกรมกับ R6 เท่ากับ5บวก5เท่ากับ10โอห์ม RT 3ตัวนี้บวกกันตัวนี้บวกกันก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งก็คือรูปนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาน RT 2กับ RT 3เท่ากับ 10 โอห์ม 10 โอห์ม อันนี้ R1 เท่ากับ 5 โอห์ม ทีนี้ RT 2ขนานกันก็เป็น RT 3เท่ากับ RT 2ขนาน RT 3 10คูณ10หารด้วย10บวก10 100หาร20เท่ากับ 5 โอห์ม นะครับ ก็คือเอาตัวถ้าเท่ากันคือตัวมันหารด้วยจำนวน นะแล้วก็ พอได้สุดท้ายแล้ว ก็เหลือ R1 เท่ากับ 5 โอห์ม กับ RT 3เท่ากับ 5 โอห์ม วงจรสุดท้ายก็คือวงจร RT RT เท่ากับ กี่โอห์มอ่ะ RT เท่ากับ นี่คือ อนุกรมนะครับ R1 บวก RT 3 5บวก5เท่ากับ 10 โอห์มนะครับ RT เท่ากับ 10 โอห์มอันนี้คือวงจร ผสมแบบ ความต้านทานผสมนะครับ ทีนี้เรามาดูยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง อันนี้จะงงถ้าข้อนี้ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ R1 R2 R3 R4 R5 R6 R7 R8 R9 R10 R10 R11 มี11ตัวนะครับ ก็ R4 เท่ากับ 6 R5 เท่ากับ 10 ทีนี้ ต้องหา RT ยากแล้วเราจะต้องรู้ว่า อันไหนอนุกรมอันไหนขนาน นักเรียนได้ไหมอย่างนี้ ไม่มันจะดูยากมากเลย ถ้า อย่างนี้ คืออะไร แว่น อย่างนี้คืออะไร
อนุกรม
อนุกรมใช่ไหม อันนี้อนุกรมพอได้คำตอบแล้วมาเป็นขนานนะครับทีนี้เราจะคิดรูปนี้ก่อน นะครับเราจะคิดรูปนี้นะครับ อันนี้คืออนุกรม อนุกรมนะครับก็คือ RT 1เท่ากับ R8 บวก R11 3บวก5เท่ากับ8ก็จะได้รูป RT 1ตัวนี้ นะครับ RT 1ตัวนี้ อันนี้8อันนี้8อันนี้4 RT 1กับ8ทีนี้ จากที่เรียนมานะครับหัวจุดหัว ท้ายจุดท้ายอันนี้ก็ต้องเป็นรูปอันนี้ก็ต้องเป็น ขนานถูกไหม อันนี้ต้องเป็นขนานนะ8 8บวก8อันนี้เป็นขนาน8นะก็เป็น ถ้าเหมือนกันเอามาจำนวนเอามาหาร จำนวนมันถูกไหมครับก็คือ RT 2เท่ากับ8ขนาน8เท่ากับ8คูณ8หารด้วย8บวก8 8 8 64หาร16เท่ากับ4โอห์มนะครับก็จะได้รูปนี้ พอ4โอห์มแล้วก็จะได้รูป มาแทนรูปนี้ นะครับมาแทนรูปนี้ แล้วเอานี้ออก เอาตัวนี้ออกเป็น ตัวนี้เป็น RT 2เท่ากับ4นะครับ RT 2กับ4 4ก็อนุกรมตัวนี้ ก็เป็น4บวก4เป็น8นะครับเป็น RT 3 RT 3เท่ากับ RT 2บวก R 10นะครับ R 10เท่ากับ4บวก4เท่ากับ8 8โอห์ม8โอห์ม ก็คือ R นี้กับ R นี้ มาบวกกัน นะ ตัวนี้บวกกันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นรูปนี้8โอห์มกับ8โอห์มถูกไหมครับ4บวก4เป็น8ก็ขนานกันคือถ้าขนาน8 8ก็คือเท่ากับ4เหมือนเดิม ก็คือ R T 4เท่ากับ ขนาน ด้วย R T 3ขนานกับ R 7นะครับก็คือ8ขนาน8เท่ากับก็คือตัวนี้ นะครับ เท่ากับ4เหมือนเดิม นะครับ ก็คำตอบ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นรูปนี้ทันที หายไป บรรทัดหนึ่งแล้วนะครับ หายไปช่องหนึ่งแล้ว ตัวนี้นะครับก็คือ RT4 เท่ากับ4หายไปช่องหนึ่ง นะครับทีนี้ก็จะมาคิดช่องนี้คราวนี้ แล้วคิดช่องนี้ก็คือ R4 เท่ากับ6 R5 เท่ากับ10 R6 เท่ากับ3อันนี้ R2 เท่ากับ8นะครับอันนี้6บวก4เป็น R2 กับตัวนี้มันอนุกรมกันนะ ก็กลายเป็น6บวก4เป็น10ก็เป็น RT5 เท่ากับ RT4 บวก R6 RT4 คือ4บวก6เท่ากับ10โอห์ม และ RT5 แล้ว RT5 ก็จะเป็นรูปนี้ เนี่ย RT5 นี่เป็น10 3 8ทีนี้ก็ขนานเหมือนเดิม RT5 RT5 ขนานอันนี้ก็เป็น RT6 เท่ากับ RT5 ขนาน R6 ขนานกัน ก็เป็น10คูณ10หารด้วย10บวก10 100หาร20เท่ากับ5ก็คือเอา10หาร2มี2ตัวก็เท่ากับ5โอห์ม นะครับ ก็ได้รูปใหม่มาก็คือ รูปนี้ก็จะตัดทิ้ง เป็น RT 6เท่ากับ 5 นี่ก็อนุกรมกับตัวนี้กับ R 6ก็เป็น RT 7เท่ากับ RT 6บวก R 6 5บวก 3เท่ากับ 8 โอห์มนะครับ พอได้ 8 โอห์มแล้วก็ 8 โอห์ม ตัวนี้ก็จะกลายเป็นรูปนี้ 8 โอห์มกับ 8 โอห์มทันทีเห็นไหมครับ เป็นขนานกันและ RT 8เท่ากับ RT 7ขนาน R 2นะครับ R 2 8ขนาน8เราหาแล้ว8ขนาน8ได้ 4นะครับ ก็คือ8คูณ8หารด้วย8บวก8พอได้4ปุ๊บ พอได้4ปุ๊บก็เหลือรูปเดียวคือรูปนี้ เหลือรูปนี้ ข้อนี้ได้4แล้วนะครับ ก็จะเหลือ ตัวนี้คือรูปอนุกรมนะครับ ต่อไปก็คืออนุกรม อนุกรมก็คือบวกกันแค่นั้นเอง ก็คือ R1 กับ R3 และ RT 8เท่ากับ4บวก4บวก2 R RT นะครับ RT จึงเท่ากับ RT 8บวก R1 บวก R3 4บวก4บวก2เท่ากับ10นะครับ RT จึงเท่ากับ10โอห์มโอเคครับ แค่นี้ แค่นี้